ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับอ้ายโอเล่ช่องกินไปเรื่อยนะครับผม มื้อนี้เฮาจะปาปี้ปาน้องมากิ๋นไอ้เมนูอะหยังนึ่งๆ เนาะ เมนูอะหยังนึ่งๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาปาไปซื้อวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวผมจะไปซื้อวัตถุดิบมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮามากิ๋นของลำๆ ด้วยกั๋นครับผม ก่อนตี้จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินไปเรื่อยของเราด้วยนะครับผม ใผกดติดตามแล้วก็กดแชร์กำ ใผบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามกำนะครับ นี่นะครับ ผมจะขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวเฮาไปซื้อวัตถุดิบ ไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวให้กินกันครับผม มา ตอนนี้เฮาก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับผม นั่นก็คือป๋าอย่างแดงๆ ครับ ป๋านะ นี่ป๋านะ <laughs> นี่ครับ พร้อมแล้ว วัตถุดิบของเฮา โอ้ นี่หน่อนี่บ่ใจ้ <laughs> หน่อนี่ใจ้วะ นี่ ตำเรียบร้อย ป๋านึ่งราดพริก สูตรโบราณ วันนี้เป๋นป๋าทับทิมเนาะ ป๋าแดงๆ ใส่เครื่องแดงๆ นะครับ เรียบร้อย แถมเลยครับ ป๋านึ่ง เอาผักกาดขาวฮองตังปื้น ตังบนนี่เป๋นโหระพาครับผม หอมๆ เนาะ สูตรคุณย่าครับผม น่ากิ๋นก่อ น่ากิ๋นก่อ ป๋านะครับ ลงหม้อแล้ว โอ้ มืด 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 มืดหน่อย นี่ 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 ลงหม้อนึ่งเรียบร้อย รอกิ๋นได้เลยครับผม ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เฮาปามากิ๋นป๋านึ่งเนาะ สูตรคุณย่า คุณย่า คุณย่า เออ <laughs> สูตรคุณย่าของผมนะครับ อันเนี้ยป๋านึ่งราดพริก แบบไอ้เมืองๆ เนาะ ผักแกล้มก็มีเนี่ย ไอ้อย่างก็ผักป้อม ผักชีฝรั่ง <laughs> โห หน้ากั๋น <laughs> กลืนบ่ออก แล้วก็ไอ้บะฮอย บะฮอย บ้านผมฮ้องบะฮอยนะ มะระขี้นกน้อยๆ นะ ก็บะแตง บะเขือครับผม มา กิ๋นเลย ต้องอุ้ยนัก
จะช้อน ช้อน ช้อน
มาแล้วครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นเด้อ
น้ำมันมีแต่น้ำ อืม น้ำมัน อืม อืม
เหมาะ อร่อย
เดี๋ยวจะหาอะไรกัน ควัน จุ่งจุ่ง
ห่อนๆเลยครับผม ควันออกแล้วจุ่ง
ช้อนนี่ก่อนควันจุ่งจุ่ง
ต้องลาทรายทับทิมครับ
มันฮอด
ห่อนๆเลยควันออกจุ่งเลย
มันฮอด ฮ้อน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 
เครื่องถึงแล้วแบบ
มันร้อนมันร้อนร้อนจริงๆ ควันออกจุ่งจุ่ง
อากาศขาว
มันร้อน
โหระพาปุ๊กเลยหอมครับ เนื้อขาวๆ ขออนุญาตใจมือครับผม ปลาสดๆเนื้อนุ่มๆเด้งๆนะ ลำขนาดนั้น
ร้อน
ฮ้อน
<coughs> ร้อน มันยังร้อนอยู่นะ
ใบมะกรูดปกตัวอ่ะ หอมถึงใบมะกรูดถึงโหระพานะ
หอมไปจากกันทุกคน
รับขาว ต้องกินต้อง
ควันควันขนาด กลางกลางกลาง อืม
จำเบะเข้าไป วันนี้ในสดน้ำ ห่อนๆสุดยอดเลย
อืม
หางมัน
เอา เอา
กินได้ครับ กินน้ำวนนี่ก่อน
ปิดหัวแล้วกัน
อืม อืม อืมไม่ใช่เนี่ย
อืมอืมกัน
จีน น้ำมันไหล ตับปลา
อืม ไม่เอา
ประโยชน์มีประโยชน์นะ
ไม่กิน
นี่ผมชอบเคาะเคาะเองครับ เคาะเคาะอีกนี่ ฮ่าฮ่า
อืมห่วง
ตักเครื่อง อืม ผักที่หองตั้งปืนนี่มันจะลำเป็นพิเศษเนาะ นี่นะ เพราะว่าน้ำป่ามันตกเข้าใส่ <coughs> น้ำป่าน้ำเครื่องมันตกเข้าใส่กลางหลุม มันเลยลำแบบพิเศษ อ่ะ คุณอัน ห่อนห่อน เนี่ย นุ่ม มะเขือนุ่ม กรอบอ่อนๆ เคาะมัน
ตักแต่ว่า
อร่อย
กลางกลาง
อืม อืม แล้วจี้นะเป็นติ๊กกัน อ่า จี้ขาวๆครับ อืม อืม
กลาง ระวังกลาง
อืม ก้าวหน้ากลางหนักเนี่ย
อ่ะ ตาม
นี่ยังกินได้อยู่นะนี่ ครับผม เหลือแต่เศษซากอารยธรรมความอร่อย <laughs> อย่างกับอูอย่างกับหัว
ไปเลย
<laughs> พูดขึ้นมาในหัวแล้วก็อู้ไปเลยอะ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ ป๋านึ่งสูตรในเมืองเหนือเนาะ สูตรคุณย่า สูตรโบราณนี่ก็ โบราณโบราณนู่นนะ ไม่ลงไม่อุ้ยผมเนี่ยเมื่อกินก่อนเนี่ยเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยแต่ถ้านึ่งแบบทั่วไปก็นึ่งมะนาวนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ ก็เคยกินกันนักละ ก็อร่อยอร่อยครับผม เหลือกะก้างอะบะลำบะลำก็พอเอาเถอะครับ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ถ้า ลีลาการกินบ่าโดนใจเตยก็ขอสุมาอภัยมา ณ ที่นี้ตัวเนาะก็เจอกันมื้อหน้าครับ ฝาก ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเฮาด้วยนะครับนี่คือเนาะ มากดไลค์กดติดตามกดแชร์กันนะครับผมปะกันแล้วก็ปะกันมื้อหน้าเนาะ วันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย <laughs>